อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้าน HaThaiFishing พอดีได้มาแล้วนะครับ รอกเบอร์เล็กนะ ไปจิกสาขาอื่นมาให้ครับ ยังให้โปรเดิมนะครับ ใครที่มองหารอก Baitrunner ราคาพันกลางๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อรอกชิมาโน่ Baitrunner ตัวละ สี่พัน กว่าบาทนะ ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ เบอร์ สี่สิบ เนี่ยก็จะประมาณรอกเบอร์ สี่พัน ครับ อันนี้เป็นเบอร์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อ่า ระบบ Baitrunner เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรื่องระบบนี่จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้ดูขนาดก่อน ขนาดก็กำลังดีครับ เหมาะสำหรับงานหน้าดินใส่คันสักเจ็ดฟุต หกฟุต หก เจ็ดฟุต แปดฟุต อย่างเงี้ยครับ สายแข่งสวายก็ถือว่ากำลังดีนะ ไม่หนักมือจนเกินไปครับ นี่ มาสองเบอร์นะครับ เบอร์ห้าสิบห้า ก็คือเบอร์ห้าพันห้าแหละครับ กับเบอร์สี่สิบก็คือเบอร์ประมาณเบอร์สี่พันนะครับ อ่า เดี๋ยวอธิบายระบบนิดนึง รอก Baitrunner ครับ มันก็จะมีเบรกหัวกับเบรกหลัง นี่ อันนี้เบรกหลังนะครับ อันนี้หมุนได้ ก็ให้เซตระบบ รอก Baitrunner เนี่ยก็คือเซตเบรกแบบสู้ปลาไว้เลยครับ ลองหมุนดู แต่วัดแล้วปลาต้องวิ่งออกได้นะครับ อ่า สมมติผมเซตเบรกเรียบร้อยแล้ว เคลี้ยงเหยื่อ เปิดหน้ารอกเคลี้ยงเหยื่อเรียบร้อยครับ รอปลากิน ถูกต้องไหม รอปลากินเนี่ยครับ ให้ดันคานโยกข้างหลังลง ก็จะเข้าสู่ระบบ Baitrunner พอเราดันลงอ่ะครับ มันจะมาใช้เบรกตัวนี้แทน เบรกหลังเนี่ยครับ spool มันก็จะฟรี เราอยากได้เบรกแข็งเบรกอ่อนเนี่ยครับ สมมุติเราหมุนมาขวามือ เบรกมันจะแข็ง อ่า แต่ถ้าเราหมุนมาซ้ายมือครับ เบรกมันก็จะลื่นขึ้น สมมุติเราตั้งเบรกเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรารอปลากิน พอปลากิน แจ๊ก เราแค่สับ หมุนแขนหมุนนะครับ ไอเนี่ยมันจะเด้งขึ้น เห็นไหมครับ มันจะเด้งขึ้น เราก็เซตฮุกได้เลย ซึ่งมันง่ายครับ แล้วมันสะดวก ไม่ต้องเอามือมานั่งปิดเบรก เหมือนรอกเบรกหน้าปกตินะครับ ตัวนี้ฝรั่งชอบมากนะครับ ลูกค้าฝรั่งเนี่ยส่วนมากเขามาสั่งรุ่นนี้ไว้ ก็เลยเอามาเผื่อคนไทย พอดีได้โปรด้วยก็เลยจัดมาเผื่อคนไทยนะครับ ใครที่มองหารอก Baitrunner ราคาพันกลางๆนะครับ ไม่อยากจะไปซื้อชิมาโน่ตัว สี่พัน กว่าบาทก็แนะนำได้เลยนะครับ OKUMA Adventure นะครับ เจ็ดลูกปืน อ่า โอเค ฝากไว้อีกหนึ่งตัว เรื่องรายละเอียดสินค้ารายละเอียดการสั่งซื้อเนี่ยนะครับ จะฝากเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ รบกวนลงไปอ่านเพิ่มเติมกันด้วย อ่ะ ฝากไว้หนึ่งตัวนะครับ กับรอก OKUMA Adventure นะครับ ขนาดใหม่ สี่สิบ เอาใจสายหน้าดินครับ ใช้ง่ายนะครับ ราคาไม่แพง นี่ โอเค เบอร์ ห้าสิบห้า ก็ยังมีนะครับ ห้าสิบห้า นี่ได้มาเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับ ประมาณ สิบ กว่าตัว ใครที่พลาดรอบที่แล้วไปแล้วก็รอบนี้รีบจัดด่วนนะครับ ใส่กับคันสักเก้าฟุตสิบฟุตอาจจะสวยครับตัวนี้ ขายสายเขื่อนเยอะ แล้วก็พวกตกปลาบึก อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ